นี่คือเหรียญแล้วก็ฉันก็ใส่เหรียญไปแล้วไม่ใช่จะไปหาฉันหมายถึงผลปีศาจมันทำเนียนนะนี่เนี่ยเนียนนะเนี่ยเออมาหยอดแล้วแหละทีนี้ก็ drop เลยทีนี้ drop ผลปีศาจมาให้เข้าตัวฉัน โอเคก็ดูไป drop หลังตู้อีกเจริญละทีนี้เจริญละทีนี้เอาผลมังกรมาเดี๋ยวแกยังไม่ได้ให้เหรียญฉันเลยเหรียญอยู่ตรงนั้นน่ะหลังตู้นะ drop มาให้ฉันก่อนสิ drop มามันอยู่หลังตู้ไม่ได้เข้าตัวเรานี่คือหยอดเหรียญไม่เข้าตู้ก็ไม่ได้เนาะนี่จริงๆมันก็เด้อแต่ว่าฉัน drop ไปแล้วมันไม่เข้าตัวฉันอะไม่เข้าตัวฉันอะแล้วจะ drop ได้ไรเฮ้ยอะไรเหี้ยผลนกอีกแล้วเหรออย่านะน้องอย่าแม้แต่จะคิดเลยนะน้องตัวจริงป่ะพี่อย่าได้คิดจะ drop ผลนะเด็กค่ะ เป็นเจ้าของไก่ตันที่มีผลถาวรแค่หลักสิบครับผมก็ดูฮะที่มีทั้งผลโมจิเวนอมมังกรเสียงและก็ช้างนั่นเองครับผมนอกจากนั้นที่ประตูยังมีบัตรเติมเกม gift card และก็บัตร Garena และอื่นอีกมากมายเกี่ยวกับเกมทุกคนก็สามารถมาใช้บริการได้ครับผมก็ดูฮะมีของรางวัลสต็อกไว้อย่างแน่นอนใครอยากเติมกงเติมเกมหรืออยากได้รหัสละก็นะครับผมก็ดูฮะก็สามารถไปซื้อกันได้ครับผมก็ดูลิงก์ร้านอยู่ใต้ description เลยชิบาสโตและแล้ววันนี้เครื่องกดผลถาวรอัตโนมัติที่คุณต้องหยอดผลปีศาจเข้าไปแล้วคุณได้ผลนั้นถาวรออกมาก็กลับมาอีกแล้วครับผมคุณดูฮะเรามาดูกันสิว่าวันนี้นั้นเราจะเสีย Robux ไปทั้งหมดกี่ Robux นั่นเองครับผมในการเอ่อหาผู้โชคดีในวันนี้ครับผมเพราะงั้นแล้วใครอยากเจอผมแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กันเลยครับผมหากพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม let's go มาเลย Fruit Machine นี่ coming ขอใช้ Robux นะวะเราเสีย Robux ไปเยอะมากกับ Toilet Tower Defense วันนี้ขอมาเสียกับ Blox Fruits บ้างคนดูชีวิตนี้กูเสีย Robux อย่างเดียวเลย มาครับผมก็ดูฮะแต่ชัวร์เลยคือวันนี้ผมว่าต้องมีคนบอกผมโกงแน่นอนคนดูต้องมีคนว่าเราโกงอย่างแน่นอนมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมก็ดูฮะเออก็ดูเจ้าหมอนี่ยืนมอง สนใจอะเป้า สนสนใจไหมไปสุ่มผลมาแล้วมาหยอดสุ่มผลมาแล้วมาหยอดเดี๋ยวนี้สนใจไหมนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะ What the heck อะไรกันวะเนี่ยอ๋อเครื่องหยอดผลยังไงนะน้องฉันคือ Fruit Machine นะต้องเอาเหรียญมาหยอดนะเพื่อแลกผลถาวรเพื่อแลกผลถาวรตรงนั้นไงเหรียญเอามาเอาผลมังกรมาให้ฉันนะเดี๋ยวมันขู่เครื่องนี่นะมันขู่เราเดี๋ยวดูแต่ขอบอกเลยไม่มีทางสลอกนะแต่ถ้าเกิดนายหยอดได้ผลมังกรแล้วก็เอามาหยอดกับฉันแล้วก็เงาผลถาวรมาเลยนะต้องการเหรียญเอาเหรียญมาเฮ้ยผล dark <laughs> เท่าไหร่เดี๋ยวผล dark เนี่ยผล dark เท่าไหร่หยอดหยอดตัวดอกมานะงานตรงนั้นนะแกไปสุ่มมาแล้วแกไม่ฉันง่ายๆเด็กเองโอเคได้เลยสวยเลย สวยเลยหรือจะหมอจะหยอดไปได้จะหมอนะอุ้ยมันทิ้งกูดูเดี๋ยวก็จะไม่ได้ให้ยิงฉันหมายถึงเอาเหรียญที่เป็นผลปีศาจไปหยอดไอ้หมอนี่มันเข้าใจไหมคนดูไอ้หมอนี่มันมึนๆนะครับผมส่งมันมาเดี๋ยวก่อนนะเจอลูกค้าแบบนี้ปวดหัวเลยเกอมึงปวดหัวเลยไม่น่าฉันหมายถึงผลปีศาจเอาผลปีศาจมาเออมาหยอดแล้วแหละทีนี้ก็ drop เลยทีนี้ drop ผลปีศาจมาให้เข้าตัวฉัน โอเคก็ดูไป drop หลังตู้อีกเจริญละทีนี้เจริญละทีนี้เอาผลมังกรมาเดี๋ยวแกยังไม่ได้ให้เหรียญฉันเลยเหรียญอยู่ตรงนั้นนะหลังตู้นะ drop มาให้ฉันก่อนสิ drop มามันอยู่หลังตู้ไม่ได้เข้าตัวเรานี่คือหยอดเหรียญไม่เข้าตู้ก็ไม่ได้เนาะนี่จริงๆก็เด้อแต่ว่าฉัน drop ไปแล้วมันไม่เข้าตัวฉันอะไม่เข้าตัวฉันอะแล้วจะ drop ได้ไรมันอยู่ข้างหลังนายไงฉันรู้นะก็หยิบมา drop สิแกหยิบมา drop เองมันจะยากตรงไหนเดี๋ยวฮะหันหลังไปดูดิตู้ที่ไหนมันหันหลังได้ตู้มันหันหลังไม่ได้นะเอา วนไปแล้วซิทคอม เงาโปเอาไปแล้วคนดูใครบางคนเอาไปแล้วแกอดแล้วไงแกนี่มันมัวแต่เถียงยังไงนะแม่ bye bye โอเคโชคดีแล้วกันนะแล้วผล dark เก้าร้อยห้าสิบคนดูเกือบเสียผล dark ไปแล้วนะเจอลูกค้าคนแรกมาคือไอ้ปวดหัวเลยคนดูปวดปวดหัวเลยอู้ลูกค้าสนใจหรือเปล่าลูกค้ายอดมาเลยขอผลปีศาจหน่อยครับเอาไปยอดเร็วลูกค้าได้ผลถาวรไปหน้านี้บอกเลยสุดคุ้มสุดคุ้มมากแต่พี่พี่พี่ พี่พี่ไม่สนใจกันเลยเหรอเฮ้พวกเขาโกงนะระวังด้วยอ้าวคนดูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยว่าเราโกงเฉยเลย เอาผลแมกมาถาวรมาให้ฉันแกยอดเหรียญก่อนสิเซงโงคุไปเอาเหรียญมาหยอดฉันต้องการเหรียญตอนเนี้ย แม่วิชาการขอฟรีอย่างเดียวเลยนะว่าแต่มันหาเหรียญยังไงอ่ะง่ายนิดเดียวเองแค่แกไปสุ่มผลนั่นเองตรงนั้นน่ะเห็นไหมเนี่ย สุ่มผลมาแล้วแกก็มาหยอดฉันง่ายนิดเดียวตอนนี้คือมาเปิดสาขาที่โลกหนึ่งซึ่งไม่ค่อยจะมีผลนั่นหรอกคุณดูฮะไม่ค่อยจะมีผลปกติโลกหนึ่งมันควรจะมีผลเยอะแยะมากมายใช่ไหมฉันจะรอนะโอเคได้เลยเดี๋ยวก่อนนะแกต้องไปสุ่มมาให้ฉันแกแกต้องไปสุ่มมาอันนี้เหมือนคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคุณดูเหมือนคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะเนี่ยนะงงอ่ะงงฉันมีมาในกระเป๋านะแต่ว่าฉัน drop มาไม่ได้อ่ะก็เลยก็ต้องไปหาสุ่มมาดิแล้วพี่แกเดินมาเท่จัดเลยคนดู พี่พี่แกเดินมาเท่จัดเลยผลเสียงถาวรโอเคโอเคถ้าเกิดนายสุ่มมา drop ได้นะแล้วก็ให้ถาวรนะได้เสมอแหละกี่พันวะคนดูกี่พัน Robux ก็ผลเสียงถาวรเนี่ยสี่สิบเก้าชั่วโมงเดี๋ยวก่อนนะนาทีหรือเปล่านานไปน้องสี่สิบเก้าชั่วโมงนานไปสี่สิบเก้านาทีปวดหัวเขาดูคุยกับพวกโลกหนึ่งปวดหัวสุดไปเลยแล้วไม่ยอดเร็วไม่ยอดเร็วจะผลโกรธไม่ยอดเร็วโอเคใช่ใช่ทำอะไรกันนะคนดูมันจะสู้กันเหรอเนี่ยกินเกมมาทำอะไรกันหน้าตู้เนี่ยมาทำอะไรกันหน้าตู้ โอเคคนดูมาสู้กันนะครับผมเดี๋ยวเล่นเอาผลดีๆมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อนนะแกไปขู่ขอ เอ็น พี ซี นะคนโลกหนึ่งแปลกจริงๆเลยนะครับผมอ้าวมีคนตายผลสปิริตผลคีซูเน่เดี๋ยว มันระบายอะไรก็ไม่รู้กันดูระบายอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยขอให้มันได้ผลทีได้โปรดละเกต้องโลนเวลานะเกขออย่างเงี้ยมันคงไม่ drop ผลให้เกมนั้นมัน เอ็น พี ซี นั่นน่ะกูจะ crazy เลยกูดูปวดหัวเขาดูกูปวดหัวจัดเลยเอาเขาดูนวดขาวหนวดดำจะสู้แล้วเขาดูฮะกำลังจะชาร์จใส่กันแล้วนะเอา อย่าโบดมาสู้โอ้โหก็ดูเหนื่อยใจว่ะมึงมาสู้อะไรกันหน้าตู้กูเดี๋ยวฮะน้องมาสู้อะไรตรงนี้การต่อสู้เริ่มขึ้นระหว่างหนวดดำและหนวดขาวหนวดขาวเปิดก่อนได้เปรียบแต่หนวดดำสวนกลับขึ้นมาได้หนวดขาวจะโต้กลับแต่โดนดูดเข้าไปเปี้ยงเข้าไปเต็มเต็มครับผมคนดูฮะหนวดขาวเกือบตายแต่ว่ายังไม่ตายกลับมาอีกครั้งนะครับผมฮะพร้อมกับตอบโต้เข้าไปต่างฝ่ายต่างโลมากๆครับผมคนดูฮะหนวดขาวกระโดดขึ้นมาหนวดดำโชว์หมุนขากอากาศหนวดขาวบอกทำเพื่ออะไรแล้วกูตีแม่งเลย <laughs> แล้วมันจะหมุนทำไมวะส่งผลเสียงถาวรฉันทีเถอะนะแล้วจะรอไม่ไม่ไม่ส่งไม่ส่งกันทั้งนั้นแหละ ไงแจ๊สุดหล่อสนใจหรือเปล่าสนใจไหม เงา อะไร มาพังเครื่อง <laughs> มาพังเครื่องทำไมยังไงครับกระต่ายอ้าวไม่อุดหนุนไม่พออุพังเครื่องแล้วก็ดูมึงเป็นอะไรมึงเห็นเครื่องไม่ได้เลยไงเนี่ยฮะ โอเคพี่ชายผมรออยู่สุผลมาพี่ผมรอพี่เหรอมาเลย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 ขอพอโอ้โหก็ดูผลไปน้อมเลยเหรอเก็บไปแล้วก็ดูเอ็งเก็บไปแล้วนะมันก็ไม่น่าจะกล้า drop หรอกนะครับผมก็ดูฮะเป็นผมผมไม่กล้า drop อ่ะดิอ้าวก็ดูเบคอนอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอโอ้ยโอเคฉันจะรอนายได้เสมอตอนนี้นายเหมือนแบบซ่อมให้ฉันใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เมื่อกี้นายพังเครื่องฉันแล้วนายก็ซ่อมให้ฉันใช่ไหมอันนี้น่าสนใจมามาขอขอขอเบคอนขอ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 บอลอ้าวยังไงสิยังไงสิ มันต้องการอะไรอะคนดู มันต้องการอะไรเนี่ยโอเคคนดูครับเหมือนจะมีผล Falcon drop ตรงนั้นแต่ว่าถ้ามันเอาเอามา drop แล้วก็โอ้โหบอกเลยว่า เสียดายมากเลยคนดูผลกากแต่ว่าแพงดีครับอ้าวรู้ได้ไงคนไทยอย่าบอกนะแกน้องชาย love หรือเปล่า ว่าไงน้องชายเครื่องผลปีศาจจะไม่พูดแกต้อง drop เท่านั้นฉันจะไม่คุยกับแก <laughs> ถอยหลังถอยหลังไม่พูดอย่างนั้นแล้วแต่ที่แกพิมพ์อยู่นั้นคือการพูดไม่ใช่หรือไงแกสนใจหรือเปล่าโอ๊ตไปหาผลปีศาจมา drop ถ้าเกิดมีคนเอา Falcon ตรงนั้นมา drop ล่ะกูซวยเลยนะคนเดียวใช่ไหมแป๊บนะพี่โอเคน้องชายที่พี่รอได้เสมอขอแค่เองไปหาผมให้พี่ได้เลยน้องชายใครสนใจหรือเปล่าครับน้องสนใจหรือเปล่าสาวน้อยโอ้ยอย่าบอกนะโอเคคนดูผล Falcon สอนนะโอเคคนไทยคนนึงเหรออันนี้คนไทยคนนึงเหรอน้องอย่าน้องชายอย่าอย่าแม้แต่คิดจะ drop โอเคผลนี้ใช่ไหมโอ้ผลกูอยากจะส่งผลนี้เลยคนดูผลแบบทั้งกากทั้งแพงเลยผลนี้คนดูสนครับโอเคไปหาผลมาเถอะงั้นนะเอ็งเก็บมาใช่ไหมอันนี้เอ็งเก็บมาใช่หรือเปล่าเอ็งถือว่าโชคดีมาที่เอ็งไม่ได้สุ่มผลนะเนี่ยอ่าตัวพี่ถ้าเกิดน้องสนใจแล้วก็เอาผลถาวรมาหยอดแล้วกันนะแล้วพี่จะให้ผลถาวรผล Falcon ราคาไม่อย่างแพงหกร้อยห้าสิบแถมไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเติมคุณดูฮะไม่ค่อยได้ใช้อีกอะดิแต่ก็ต้องให้นะครับผมมาพ่อหนุ่มมา trade มาโอเคครับผมเรียบร้อย trade เลย เงาไป เอาไป เสียดายจ้ะสอนผลมังกรไหมครับเออถ้าสุ่มได้ก็เอามาเถอะวะถ้าสุ่มได้ก็เอามาก็กล้าสุ่มได้ก็กล้าให้อ่ะดิกล้าเดี๋ยวก็กล้าให้อ่ะ อ่าคนดูพี่บอกอีกสิบนาทีคนดูฮะแปลว่ารอได้นะคนดูสิบนาที เอฟ ซี ครับพี่อ้าวไอ้น้องคนแรกมัน เอฟ ซี เรานะครับผมคนเดียวมาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้ผู้หญิงรอก่อนแล้วกันนะนี่คือเหรียญแล้วก็ฉันก็ใส่เหรียญไปแล้วไม่ใช่จะไปหาฉันหมายถึงผลปีศาจมันทำเนียนนะนี่เนี่ยเนียนนะเนี่ยฉัน drop ผลไม่ได้นะแกก็ไปหาผลสุ่มสิเอาจากตัวมัน drop ไม่ได้และแกล่ะสุ่มได้ไหมเจ้าโอ๊ตเมื่อกี้แกไปหยิบผลมาไม่ใช่เหรอแกไม่ได้สุ่มนี่นะไปฟาร์มเงินแป๊บโอเคฉันจะรอนายนะ <laughs> ไม่มีตังค์สินะไม่มีตังค์สินะโอเคโอ้ my god เฮ้ยอะไรอย่าบอกจะบอกแล้วได้สุ่มได้ผลดีคนดูใช่ไหมได้ผลดีหรือเปล่าไม่หยอดเลยถ้าผลดีก็ไม่หยอดผลฟอลคอนไม่เอานะอย่า drop นะ อย่า drop นะ <laughs> กูจะส่งสองผลเลยเหรอไม่เอาแกจะเอาผลนกมาหยอดหรือว่าแกจะรอเก้านาทีฉันให้แกเลือกพ่อหนุ่มฉันให้แกเลือกถ้าแกหยอดผลนกแล้วก็แกได้ผลนกที่โคตรจะกากและโสกังให้เลือกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนี่แหละคนดูไม่อยากแจกผลนกเลยว่ะผมเลือกเก้านาทีโอเคเจ้าหมอนี่เดิมพันสูงคนดูเดิมพันสูงซะด้วยนะครับผมแม่คนดูนะว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะนี่ตัดสินใจได้ดีง่าวคนดูมันมาสู้อะไรกันหน้าตู้กันนะคนดู ไม่มาสู้โชว์กันหน้าตู้ทั้งโลกหนึ่งโลกสองเลยเอาว่าคนดูเหมือนว่าเจ้าหมอจะตายแน่เลยคนดูมันตายแน่เลยโอ้หนีไปยาว <laughs> รอดไม่ได้รอดไม่ได้เป็นไปได้นะครูยังรอดอยู่ออกมาหิวข้างนอกอ่ะโดนดูเข้าไป <laughs> โดนดูเข้าไปสู้ๆนะคนไทยเหลือจะเชื่ออึดจังวะคนดูอึดจังวะ <laughs> อึดจังไปแล้วอ้าวเนียนเก่งเหลือเกินคนดูเนียนเก่งเหลือเกินอ่าอ้าวเอาว่าคนดูครับตอนนี้เหมือนคนไทยจะแอบอยู่นะครับผมไอ้หมอนั่นโผล่มาแล้วมันชนกันต่อเหมือนเล่นไล่จับกันนะคนดูเล่นไล่จับมาตอนเนี้ยยังไงคนดูอ้าวมาแอบฝั่งนี้แทนพุ่งชืบไม่โดน <laughs> หาต่อไปต่ออ๋อคนดูแอบอยู่ข้างบนนะครับผมมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วอยู่ฝั่งนี้ต่อมีการสวนกันขึ้นนิดนึงมันกลับมาดูเวลาสุ่มต่อเรียกผิวด้วยคนดูผิวจัดเลยหมอนี่หัวล้อย่อใส่เลยคนดูฮะหัวล้อใส่เลยผมอ่านไม่ออกมันหัวล้อย่อเองอ่ะมันหัวล้อย่อเองดูสีได้ผลอะไรน้องชายพี่ <laughs> รอตั้งนาน รอตั้งนานได้ผลจ็อบแต่ก็โอเคสำหรับเพราะว่าไม่ต้องเปลืองเยอะนะครับผมอ้าวคนดูช็อปถาวรมีอยู่แล้วนี่นะเองมีอยู่แล้วเพราะงั้นอดนะครับผมเอาเป็นผลอื่นแทนละกันนะเปลี่ยนเป็นนกได้ป่ะครับไม่ได้ ไม่ได้เป็นนกไม่ได้เอาผลที่ไปแทนนะผลที่เล็กเอาผลที่เล็กไปแทนละกันนะเพิ่งได้ผลนี้มาวันก่อนแท้เสียเลยแต่ไม่เป็นไรคนดูฮะตามสัญญาก็ต้องให้เขาอ่ะนะคนดูฮะเรียบร้อยเอาไปเลยน้อง และแล้ววันนี้คนดูฮะเรามาเปิดที่โลกสามครับผมบอกว่าจะมีลูกค้านะคนดู ลูกค้าตอนนี้ก็คือไม่มีเลยนะครับแต่ว่าคนชุกชุกชุมพอสมควรเลยนะครับผมอ่าสนใจหรือเปล่าพ่อหนุ่มสนใจหรือเปล่าพ่อหนุ่มเสื้อเออโปโล สนใจไหมโพสโปรโมชั่นไปก่อนกันแล้วกันโปรโมชั่นไปก่อนเลย สนใจเปล่าไปสุ่มมาตรงนั้นนะเดี๋ยวไหนก็เอาไม่ฉันง่ายๆเดียวนะก็ได้ผลถาวรไปแล้ว โอ้โหคนดูผลเวนอมถ้าโดนดอกนี้มีเจ็บนะ drop มาเลย drop เลยเอาไม่ไม่ drop เหรอ drop ไหมโดนดอกนี้คือเจ็บนะห้าสิบนาทีโอเคคนดูไว้ก่อนเลยงั้นนะเอาไว้ก่อนเลย เดี๋ยวก่อนนะคนดูผลฟาคอนป่ะนะคนดูเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยเดี๋ยวซวย <laughs> ไม่อยากไม่อยากเห็นผลนี้คนดูแม่งผลมันแบบ ไม่ค่อยคุ้มแล้วคลิกเงินที่เสียไปนะคนดูขอเก็บก่อนเลยเครื่องปลอมเฮ้ยเลยใครว่าเครื่องปลอมน่ะ <laughs> ดูถูกกันโพดไม่ใช่ <laughs> แม่บอกเราเครื่องปลอมเฉยเลยยังไม่เคยหยอดเลย เหมือนพวกนายสนใจนะนายใส่เหรียญมาเลย แล้วนายก็ได้ผลถาวรไป ไม่ใช่เข้ามาไอ้ใส่เหรียญหมายถึงอันนี้เหรอใช่แล้วล่ะ drop มาเลย drop มา <laughs> ผลนี้ก็ถือว่าโอเคคุณดูหลักพันนะครับผมใช่ไหมหลักพัน Robux อยู่นะครับผมถือว่าจะได้ drop เลย อย่า drop มันนะเฮ้ยอะไรอะอะไรอยู่ๆมาห้ามได้ยังไง อะไรเราจะได้อยู่แล้วทำไมอะเก็บไว้ในกระเป๋าเลย drop มาอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมันต้องเชื่อเรานะเราแจกผลถาวรนะเก็บผลนี้เลยดีมากเดี๋ยวก่อนนะ ผลนี้สลับเวนอมถาวรนะก็ลอง drop ดู ลอง drop ดูเกย์อย่าเชียร์ดิหมอที่มันเชียร์อยู่นะครับผมว่าอย่ามันเป็นคนดีนะครับผมจะไม่ใช่โจรน่าเชื่อฉันเพราะงั้น drop เลยฉันรออยู่ drop เลยนายน่ะเป็นคนโกงเดี๋ยวยังไม่ทำอะไรเลยนายโดนเขาโกงงั้นเหรออะไรอ่ะโอ้โหโคตรเซ่เลยคุณฮะไอ้คนดีมาแบบมามาสอดคุณว่าเกือบจะได้ผลอยู่แล้วเชียวเกือบจะได้อยู่แล้วนะครับผมแม่ เอฟ ซี อ้าวน้องชายในสุดเราก็เจอคนที่จริงใจดีครับพี่ <laughs> ครับน้องชายพี่ฝรั่งมันว่าพี่โกงว่ะน้องพี่โคตรเสียใจ <laughs> ฝรั่งว่าพี่โกงน้องเฮ้ยอะไรเหี้ยผลนกอีกแล้วเหรออย่านะน้องอย่าแม้แต่จะคิดเลยนะน้องตัวจริงป่ะพี่อย่าได้คิดจะ drop ผลนะเด็กครับ เองจะสุ่มผลใหม่หรือเองจะผลนกถาวรพี่ให้เองเลือกอีกทีหนึ่งนะน้องชายพี่ว่าสุ่มใหม่ดีกว่านะพี่ว่านะเอาผลนกถาวรครับ เอาดีๆเนาะเองเลือกยังไงก็โอเค เลือกยังไงก็โอเควะโคตรเปลืองคนดูมึงต้องการอะไรขนาดนั้นผลเนี้ยน้องถามจริงเออซื้อไปอะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยถามจริงเลยเอาไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเอาไปน้อง คาตาโคลีถ้าเกิดแกสนใจแกก็หยอดเหรียญมาสนใจก็หยอดเหรียญมาเลยตรงนั้นนะเหรียญหาเหรียญยังไงอะข้างๆเลยตรงนั้นนะ ข้างๆเลย อ่านายโกงนี่นะเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้โกงใครเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้โกงใครเลยไม่มีใครเชื่อใจเลยเลยคนเดียวฉันไม่ได้โกงโอเคฉันจะลองดูอ่ะลองดูเลยลองลองดูจะได้รู้ว่าไม่โกงเมื่อจะเชื่อใจหรือเปล่าคนดูโอ้ my god อย่าบอกนะว่าได้ผลดีแกจะไปอุ้ยเวนอมอันนี้ผมว่าโมคนดูผมว่าโมเมื่อกี้ฉันล้อเล่นน่ะ <laughs> ดูมันว่ะคนดูดูมันมันน่าให้ไหมเนี่ยฮะแม่ล้อเล่นซะกันเลยโอเคมาดูกันหน่อยสิผลอะไรมายี่สิบสี่นาทีโอ้โหคนดูเหนื่อยใจ เหนื่อยใจเลยเอ้พวกฉันรู้นะว่านายโกงไม่ได้โกงเลยไม่ใช่ต้องพิสูจน์ไปเนี่ยงาดูเลยนี่ผลคิซึเนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผลเสือก็มีผลเสือก็มีดูดูเนี่ยมังกรเนี่ยมังกรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผลสปิริตก็ถาวรเนี่ยดูดูเป็นหลักฐานนี่เชื่อหรือยังเชื่อหรือยังอะแมมมอสก็มีเหมือนกันดูเลยแมมมอสเนี่ยโอเคฉันเชื่อแล้วแหละว่านายไม่ได้โกง มัน <laughs> เชื่อง่ายนะคุณดูมันเชื่อง่ายจังเลยโอเคคุณดูฮะเหมือนว่าหมอนั้นจะเข้าไปแล้วนะผมแต่ว่าหมอนั้นคือเขาจะรอจนกว่าเออจะสุ่มผลได้เขาอยากจะลองพิสูจน์นะครับผมก็น่าสนใจนี่คุณดูน่าสนใจเห็นไหมเขารอแบบเข้ามาเช็คเรื่อยนะครับผมเออได้แหละคนดูมันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะโกงหรือไม่โกงครับผมคนดูฮะแหมนายต้องการผลถาวรหรือเปล่าอุ้ยคนดูเหมือนหมอนี่จะเรียกลูกค้าให้เรานะครับผมประมาณว่าเออเขาอาจจะไม่เชื่อเราแต่ร้อยก็คืออยากจะให้คนมาทดลองก่อนแล้วก็เขาจะได้ลองทีหลังครับผมฮะแปลว่าเองยังไม่เชื่อใจพอนี่หว่าแล้วใครมาสุ่มผล rocket ทิ้งไว้คนดูเวรเลยคนดูฮะถ้าเกิดมันเก็บแล้วมันหยอดแล้วซวยเลยนะครับผมคนดูซวยเลยอย่านะเราคุยกันก่อนดีกว่าไหมเราคุยกันก่อนนะอย่าเพิ่งหยอดดีกว่าฉันให้นายเลือกดีกว่าระหว่างนายเอาผล rocket ถาวรที่นายให้ฉันมาหรือว่านายจะไปสุ่มใหม่แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมเลือกสุ่มใหม่แล้วว่า rocket มันราคาถูกสุดนะครับผมคนดูใช่ไหมเอาไงดีจะให้นายเลือกโอเคเลยฉันจะรอมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะครับผมนี่เลือกฉลาดนี่ถือว่าฉลาดนะครับผมฉันหวังว่านายจะได้ผลดีๆนะ โอเคไหมผมว่านายจะโชคดีนะไว้คอยดูกันละกันอันนี้คือเราช่วยเต็มที่เลยคุณดูเราเห็นใจเจ้าหมอนี่เราช่วยเต็มที่แล้วกันนะครับผมเหลือเก้านาทีโอเคเริ่มใกล้แล้วเริ่มแบบลุ้นแล้วก็ดิเริ่มลุ้นแล้วส่งผลให้ฉันหน่อยสิฉันเป็นเครื่องฉันส่งผลให้ไม่ได้ลองดอกผลให้เขาสิเกยังไม่เชื่อใจจริงเหรอเนี่ยฉันมีเบลีไม่พอนะไอ้หมอนี่ยังไม่เชื่อใจเราเลยคุณดูฮะเขาพยายามหาข้อพิสูจน์ว่าเราโกงจริงหรือเปล่านะครับผมงะเอาผล rocket ไปแล้วกันเอาไปเงาเอาทำไมระบบอะไรเนี่ยฮะให้ผลฟรีไม่เอาเหรอเหลือให้เจ็ดนาทีโอเคฉันจะรอนะพ่อหนุ่มคาตาคุริคงไม่จะรอนะโอ้โอเคเขาไม่ได้คุยกับเธอเขาคุยฉันแล้วฉันจะรอนะเธอเข้าใจผิดแล้วเขาจะสุ่มให้ฉันเขาสุ่มให้ฉันมั่วแล้วเหมือนจะมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นคุณดูฮะเขาคิดว่าจะ <laughs> แม่ผู้หญิงคนนั้นก็นั่งรอจริงคุณดูฮะยังไงก็ดูยังรออยู่เลยเนี่ยเหลือห้านาทีเกต้องอธิบายนะถ้าเกิดผมไม่ถึงฉันฉันไม่ให้จริงนะบอกเลยถ้าเกิดเกดอกให้เขาแล้วก็ฉันไม่ได้ให้จริงนะผลถาวรอ่ะอ้าวชากันนึกว่าจะให้ฉันไม่มีมั่วแล้วเนี่ยเธอคิดไปเอง <laughs> ก็ดูเริ่มงอนกันแล้วก็นะฮะแม่มางงมางออะไรตรงนี้เนี่ยฉันขอโทษนะที่ให้รอไม่เป็นไรฉันรอได้ฉันก็ลุ้นเหมือนกันตอนเนี้ยฉันก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้ผลอะไรเหลือสามนาทีฉันชอบชุดของนายนะมันน่ารักดีฮ่าอะไรมาจีบอะไรกันเดี๋ยวกันดูมาจีบอะไรตรงนี้เดี๋ยวฮะมาจีบอะไรกันหน้าตู้ขอบคุณมากนะนอกจากได้ผลถาวรแล้วจะหมอนี่น่าจะได้เออแฟนแน่นอนกันดูได้แฟนแน่นอนมาจีบอะไรกันเดี๋ยวฉันขอให้เพื่อนนายได้ไหมอ่ะคุณดูมันเอาจริงนะคุณดูมันจีบกันจริงคุณดูมันจีบกันหน้าตู้เลยแน่นอนโอเคคุณดูว่าไม่เล่นตัวเลยเกแบบสุ่มเสร็จแล้วเกก็ไปคุยกันสองคนเลยนะจริงๆนะไม่ต้องคุยต่อหน้าฉันก็ได้จริงๆอ่ะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์มิลโอเคคนดูได้เวลาสักทีนะครับผมแล้วที่เรารอมายี่สิบสี่นาทีแกลุ้นสินะฉันก็ลุ้นเหมือนกันตอนเนี้ยมีสาวให้กำลังใจด้วยคุณดูฮะหวังว่าจะคุ้มค่านะผู้หนุ่มนักรักเอาว่าคนดูไม่ได้ผลดีอย่างน้อยก็ได้แฟนมาคุณดูฮะ <laughs> ไงดูซิผลอะไรมาโอ้โหผลระเบิด ผลละผลระเบิดไม่นะผล bomb ดวงดวงแย่มากแต่ก็เออยังดีกว่า rocket นะครับผมคนดูฮะเพราะว่า rocket ได้จะกาดสุดแล้วมาสองร้อยยี่สิบ Robux ถือว่าโอเคเก็บไว้เลยแล้วกันนะพ่อหนุ่มอย่างน้อยนายก็เชื่อใจฉันได้เห็นไหมล่ะบอกแล้วเชื่อใจได้ขอบใจมากนะทีนี้นายเชื่อใจฉันยังว่าฉันไม่โกงจริงว่าฉันไม่โกงจริงวันนี้คือไม่มีใครสุ่มได้ผลหลักพันเลยคนดูฮะแต่ว่าผลนกออกบ่อยมากเดี๋ยวคลิปนี้แค่ละกันคนดูอยากเห็น part สามอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ฮะ bye bye ครับผมฮะไปแล้วฮะ bye bye อะไรเนี่ย